อุ้ยกูตายกูมาโคกูมาโค โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมแล้วผมแอดมินฟวอซีไอโอ้ยตายพี่ตายน้องๆโอ้ยพี่ตายพี่เปิดคิวน้องๆพี่แบบเปิดคิวชิวๆแล้วผมแล้วครับผมฟุกดีว่าเซยูด้วยแล้วผมวันนี้ออนท็อปครับผมมาวันนี้มากับน้องก้องหมาถังแก๊สครับผม ก็วันนี้มาในรอบดึกนะครับนะตอนกี่ทุ่มวะด่วนตอนเที่ยงคืนพอดีนะน้องๆนะ ตอนคือแบบโอ้ยได้ยินเสียงโคตรดังครับน้องๆนะเดี๋ยวพี่ปิดเสียงไปก่อน ก็วันนี้เราจะมาช่วยน้องก้องนะครับน้องก้องโดนลุมเซิร์ฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม โอ้ยตายเออเออเออพี่ตายครับพี่ตายน้อง ว้าคันบอกคนดูมาปึ๊บมาดิ ก็ไม่ได้หวั่นอะไรแล้วไม่ได้หวั่นอะไรแล้ว ไม่ได้หวั่นอะไรแล้ว อุ้ยมันเยอะเยอะเยอะกล้องกล้องมันเยอะน้อง ก็ช่วยพี่น้อง อ๋ออ๋อเฮียตัวที่มันไม่มีนี่ไงกล้อง กูตายโอ้โหเฮียตะโจ๊กเย็ดแม่ เล่นกูสุดเลยเฮีย
เว้ยฟุกตายเว้ยฟุกตายเว้ย
อะไรวะคนดู
ไอ้ฟุกตายเว้ย
โอ้ ตอนคือตอนนี้ผมอยู่กับน้องก้องนะนะ
ไอ้กล้องต่อไอ้กล้องต่อ
พี่แบบโหพี่
เออไอ้กล้องต่อเลย
พี่โดนลุมแบบพี่ไม่ไหวกับน้องๆนะน้องๆนะ มาต่อเว้ยเราอย่าไปหวั่นเกมครับน้องๆเดี๋ยวเราค่อยเปิดตีนะครับนะของเรามีเปิดตีนะนี่นะน้องๆดูนี่นะครับพี่ยังมีของเปิดตีนะแต่พี่ยังไม่เปิดเฉยๆนะน้องๆเดี๋ยวเราค่อยนะครับ พี่เสียงโทรศัพท์เพื่อนพี่คุยพี่คอกับเพื่อนได้น้องๆนะมาเลยต่อครับผม ไอ้กล้องอยู่ไหนน้อง พี่เจอพี่เจอหนึ่งอัตรา มันจะตายกล้อง งั้นพี่ขอเปิดเสียงนะครับในเกม มา อุ้ยพี่โดนน้องกล้องพี่โดนน้องกล้องน้องกล้องพี่โดนพี่จะตายน้องพี่จะตาย อุ้ยพี่ตายกล้องกล้องพี่ตายน้อง พี่ตาย โอ้ย มาดูผมจะเปิดตีนะผมรู้ไม่ไหวแล้วผมโดนป่าตังงี้ มาผมจะเปิดเปิดตีแล้วมาถึงเวลาที่อมต้องไปแล้วแค่นั้นแหละมา ถึงเวลาที่อมต้องไปแล้วไม่ไหวละมาเราแปลงร่างนะแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนเลยมา กล้องไหนน้อง กล้องมากล้องกล้องมาแคมป์กล้องมาแคมป์ กล้องได้ยินพี่ปะเนี่ย กล้องมาแคมป์กล้องมาแคมป์กล้องแคมป์กล้อง กล้องแคมป์กล้อง
เฮ้ยอยู่กูนี่นี่น้องอยู่นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังกูไอ้หลังกูหลังกู
แต่ว่ากล้อง เฮ้ยเฮียมันไม่ตายวะชุดเดียวเฮีย ผมเปิดเตียนะคนดูผมไม่ไหวละถึงเวลาที่อมต้องไปแล้วนะครับ กล้องมาดูกล้องกล้องมา เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงปืนว่ะกล้อง
เอากูก็มาดิเหี้ยกูเซิร์ฟไอ้สัตว์กูอยู่กูเหี้ย
พี่โดนต่อว่ะกล้อง
โอ้โห
กล้องมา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  เอออยู่กูเนาะ
มึงแน่จริงเพื่อนขึ้นมาดิมึงอยากจะเข้ามาก็เข้ามาไอ้สัตว์
กล้องเราไหวกล้องเราไหวกล้องกล้องไหวอย่าว่าน้อง ไหว
เฮ้ยกูติด
กล้องมึงจะบูบบังทำเฮียอะไรวะ ตายหนึ่ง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 น้องตายหนึ่งน้อง เฮ้ยโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้มืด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 น้อง พี่ตายน้อง ไอ้กองตายไอ้กองกองตายกูตายน้องว้าว ว้าวว้าวว้าว มาดิ จะโป้ยโอหมอโอหมอ
ดำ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 
โอหมอเรียกกูโอม
ลบลบลบปืนแรงมา
โอม
ไอ้เหี้ย
โอมตายนะโอสุดโอมตายนะน้องพี่บอกก่อนนะพี่ตายนะน้องตายแล้วน้องอย่าว่าสุดน้อง อย่าว่าสุดพี่บอกแล้วอย่าว่าสุดน้องพี่บอกแล้ว คลิปนี้พี่มาตึงแค่นั้นแหละมาตั้งเอาพี่ไม่ลงหยอกหยอกหยอกน้องมาครับเดี๋ยวนี้พี่ไปแล้วพี่ไหล ไหลจะใส่น้ำมาดิ มาดิพี่พี่โคตรไหลพี่โคตรโฟลพี่โคตรฟิตโฟลฟิตโฟลไฟโฟลครับน้อง เอาตายไปหนึ่งครับผมตายไปหนึ่งครับมองตายครับมองตายครับ เอ้ยมาตั้งไอ้เหี้ยคุณจะมา โอ้โหมาครับน้องๆคลิปนี้อาจจะเสียงดังน้องๆก็ต้องลดหูฟังสักนิดนึงนะครับนะพี่ตะโกนเยอะไปหน่อยนะครับ เอ้ยกล้องมึงโดนอย่าเหยียบกับน้องชาย
โดนตองแสนยีกบาลนะครับ
เออมาดีมาดี
โคตรเกินแล้วเล่นดำอ่ะ
เฮ้ย
เล่นด
เอ้ย งุดงิด
ำใครยิงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาหากูเลยอย่าหากูเลยเฮ้ยมึงจะมาหากูทำเหี้ยอะไรมาคนดี
เอาดิเอาดิ
กูไปตายเลย
มาคนดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์พีจีไอ้เหี้ยอาร์พีจีมาด่าไอ้สัตว์อาร์พีจีมาด่ากูหลบก่อน
กองไหวกองกองไหวน้องเองเองอย่าพูดคำว่ายอมแพ้น้องเองต้องไหว เองยอมพี่ไว้ ตายหนึ่งตายหนึ่งน้องตายหนึ่ง
ไอ้สัตว์เจอลูกศิษย์เจอเจอลูกศิษย์ในท่านลีหน่อย
อุ้ยพี่ตายน้อง
ไอ้เหี้ยกูอะไรกูอะไรกูอะไร
ตายหนึ่งน้อง พี่ตายน้อง
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิกูมีลูกตองมีทุกตีมีทุกอย่างมีเงี้ยมีเงี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรง
ตายหนึ่งน้องตายหนึ่งตายหนึ่งน้อง พี่พี่ไหวพี่ไหวพี่ไปต่อเอ้ยว้าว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  ว้าวว้าว พี่โดนน้องพี่โดนน้องพี่โดน พี่ไปแล้วน้องพี่ไปแล้ว
ก่อนเอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เด็กเว้ยนะ เฮ้ย
ตายไปดิเหี้ยกูยิงมึงก่อนไอ้สัตว์
ปิดประตูปิดประตูน้องปิดประตูปิดประตูน้อง
กูก็มาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ไหวพี่ไหวพี่ไปต่อน้องพี่ไหวพี่ไปต่อ พี่ไหวพี่ไปต่อพี่พูดแค่นั้นพี่พูดนะพี่พูดพี่ว่าพี่พี่ไหว พี่แต่พี่ไหวพี่ไหวละ
มาลอน
พี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้วพี่พี่ไปต่อไม่ได้น้อง
เอา
ไปหนึ่งน้องไปหนึ่ง ไปหนึ่งน้อง
ไอ้เหี้ยมันเดินได้กันเลยตัดข้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้น้องหัวด้วยไอ้เหี้ยไอ้
ไปหนึ่งน้องไปหนึ่งไปหนึ่งน้อง พี่ไหวพี่ยังไหวพี่ยังไปต่อ
ตีในสัตว์เอ้ยไม่งระเบิด
พี่พี่ไหวพี่เอ้ยไอ้ป่าตามหากูน้อง โอมตายนะน้องโอมตายนะน้องพี่บอกแล้วอย่าอย่าอย่ามาเห่าอย่ามาเห่ากับพี่อย่ามาเห่ากับพี่ อย่ามาเห่ากับพี่คลิปนี้พี่มาตึงบอกเลยคลิปนี้ต้องยี่สิบไลค์ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้เดี๋ยวพี่ไปต่อแน่นอนครับน้องๆนะ คลิปนี้พี่ลงแน่นอนครับวันพรุ่งนี้นะครับผมน้อยก็รอติดตามเลยครับนะไม่ก็ลงคืนนี้แม่งเลยพี่ดีพอดีพี่ดีอยู่แล้ว ถ้าคลิปนี้เกินยี่สิบไลค์เดี๋ยวพี่จัดให้ต่อนะคลิปสนุกๆนะครับน้องๆอย่าลืมมาเล่นเซอร์วิสกันเยอะนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ยังไหวมาดีกล้องกล้องมาดีกล้อง พี่ตายพี่ตายกล้องพี่ตาย โอมตายโอมตายโอมตาย
เกินอ่ะ
เฮ้ยป่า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 เล่นกูป่าเล่น ป่าเล่นกูป่าเล่นกูกล้องกูตายน้อง
ไอ้เหี้ยยิงแต่กูยิงคนอื่นบ้าง
อุ้ยจะตายจะตายน้อง เพียงหมอเพียงไปต่อเพียงหมอเพียงไปต่อเพียงหมอเพียงไปต่อ
ไม่ยิงยิง
เอออุ้ยตายหูตายกูอีกแล้ว ตายกูอีกแล้วแม่ง เฮ้ยมาพี่เปิดประตูบ้าน
มาดิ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 ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
ต่อน้องไปต่อครับ คลิปนี้พี่เรียวๆอยู่ละแม่งขี้เกียจตัดด้วยมาดิ กล้องไหวกล้องไหวกล้องไหวกล้องอย่าร้องอย่าร้องคำว่าอดทนน้องอุ้ย บางทีก็ไหวว่าน้องอู้มันเยอะเกินไปน้อง ตีมันเยอะว่ะน้อง เอ้ยไอ้กล้องไปเรียกไอ้นั่นมาดิไอ้ใครวะ กล้องรอกล้องรอกล้องอยู่ไว้กล้องอยู่ไว้ กล้องอยู่ไว้กล้องอยู่ไว้กล้องอยู่ไว้ตายหนึ่งกล้องตายหนึ่งตายสองกล้องตายสอง อุ้ยกูตายแล้วโอ้ยโดนตายกันเนี่ย
ตายแล้ว
แม่งเอ้ยกูได้เฉิดฉายตอนไหนวะสัตว์
อยู่กูสองตัวเลยสัส
เหลือสองคนจริงๆว่ะน้อง กล้องเรายังไม่มีคำว่าขอร้องกับพวกมันไว้น้องเราต้องสู้ต่อไปน้องลุยแคมแคมป์กล้องกล้องแคมกล้องแคมกล้องแคม
ไปไปไปแคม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 
เดี๋ยวพี่จะเปิดเตียงน้องๆพี่ใส่คาวบอยนะครับแล้วพี่ไม่ไหวพวกแม่งละ ถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายและฉายเฉิดแค่นั้นแหละ ถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายฉายเฉิดนะคลิปนี้ไม่น่ามีดราม่าถ้ามีดราม่าก็ทักเฟซพี่มามานะพี่แค่มาทำคอนเทนต์เฉยๆนะน้องๆนะอย่าไปซีเรียสครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสวนแม่ง เดี๋ยวแม่งไม่ไปเกิดใหม่
ไปดิไปดิกล้องไปดิกล้องแคมกล้องแคมอุ้ยกล้องกูตายแล้วแม่ง กล้องถอย กล้องมึงเรียกมึงไปเรียกไอ้วอเตอร์ฟังมาดิกันน้องไปเรียกวอเตอร์ฟังมาดิ
พวกตายคาที่
ไอ้กล้องไปเรียกวอเตอร์ฟังมาดิน้อง
มันต้องมันต้องถึงเวลากูเริ่มถึงสองแสนแล้วป่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่เอาน้องเดี๋ยวเด็กๆร้องน้องรอแค่นี้พอแล้ว
โอเค
ไปเรียกไอ้นั่นมาดิไปเรียกวอเตอร์ฟังมาดิ
วอเตอร์ฟังเหี้ยอะไรพี่มันมันไม่ใช่อะไรอะมันแรก
ตายหนึ่งไงจะทำเหี้ยอะไรอ่ะตายไปดิไอ้กล้องตายได้ไงอ่ะ กล้องมึงจะมาน้อง
กูบอกหัวแค่สองวิไอ้เหี้ยกูเกิดใหม่เลย
โอมตายนะโอมโอมวอสุดตายนะโอมอย่านะอย่านะอย่าดื้อนะน้อง
โอ้แค่สองวิแค่อะไรเหี้ยกูร่างพวกกูล่วงเลยอ่ะเหี้ยปืนต้นตีนเลยเอ้ยปืนที่มันแรง
ใครมันยิงปอดกูจังวะ
เนียนเหรอไอ้ที่เนียนเหรอ
ใครน้อง
เนียนเหรอมึงเนียนเหรอ
อ๋ออ๋อเพื่อนมึงเพื่อนมึงไม่ช่วยเหรอเพื่อนมึงไม่ช่วยเหรอเอาตายเด้อเอา กล้องกล้องถอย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  กล้องถอยน้องมาแล้วป่าแล้วน้องถอยถอยน้องถอยถอยถอยยาวเลยน้องอย่าไปน้องอย่าไป อย่าไปน้อง แดงแดงว่าสุดท้ายหนึ่งน้องแดงว่าสุดท้ายแดงว่าสุดท้าย แดงว่าสุดท้ายน้องเร็วๆน้องน้องช่วยพี่ ไหวไหมวะไหวไหมวะ
เอ็มมันพันเลยแต่ตีแม่งไม่เข้าเลย
ตายหนึ่งหนอตายหนึ่งตายหนึ่งหนอตายหนึ่งหนอตายหนึ่งพี่ยังไหวพี่ยังไปต่อน้องอะ พี่โคตร free flow พี่โคตร free flow น้อง ตายหนึ่งหนอตายหนึ่งน้อง ตายหนึ่งหนอตายหนึ่งน้อง โอ้ยเฮียเฮียโคตรแรงเลยครับ
คนแม่งโคตรแรงเลยเหี้ยคนตีบวกร้อยมึงไม่รู้เลยขาดไอ้เหี้ย เหี้ย
โอ้ยเฮียโดนลุมเยอะเกิน พี่พี่ยังไหวพี่ยังพี่ยังช่วยไหวน้องพี่มาช่วยพี่หน่อย พี่ยังไหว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 เอ็งมาเลยมาเลยพี่ยังไหวน้อง
โอ้ยโอ้ยแม่งแรงจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ก้องก้องโอ้ก้องมึงรีบตายไปไหนวะ
ไม่เล่นแม่งเลย
โอมตาย ตายตายหนึ่ง มาดิโคตรตึงไอ้เหี้ยกูยังไหวกูยังไหวกูยังไปต่อตายหนึ่ง มาดิมาดิโคตรตึง ยังไหวยังไปต่อ เอาวัดสุดตายนะวัดสุดตายนะเอาวัดสุดตายนะเอาตายไปดิวัดสุดตายกูบอกแล้ววัดสุดตาย เอาอยากตายเหรออยากตายเหรอเอาวัดสุดตายนะเอา วัดสุดตายนะเอาวัดสุดตายนะเอา วัดสุดตายนะบอกไว้ก่อนนะเด็กๆนะ อย่ามาเหยียบกับพี่แค่นั้นแหละพี่โคตรตึง ก็เลยเนาะ ก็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  ตายหนึ่งตายหนึ่งหนึ่งเนาะตายหมดตายหมดเนาะ ก็ไหววะก็ไหววะ ตาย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  ตายหนึ่ง โอ้ไหวเหรอน้องโอ้ไหวเหรอน้องโอ้ตายหนึ่ง ตายโอ้ตายหนึ่ง ตายหนึ่งมาโอ้โหเหี้ยคนมา ก็มามึงกล้องก็มามึงน้อง ตายหนึ่งน้อง เฮ้ยกูโดนสองแสงเลย ดูสองแสงนะดู ดูไหวกูทุกไหวกล้องกูทุกไหวกูทุกไหวกูตึงแค่นั้นน้องตึงจริงตึงจริงพี่ตึงจริงน้องพี่ตึงจริงพี่ไหวพี่ไหวพี่พี่พี่ยังไปต่อน้องพี่ยังไปต่อ ตายหนึ่งตายหนึ่งน้องอีชิกูตายได้ตาย โอมอย่าตายเหรอน้องอย่าอย่าเข้ามาโอมอย่าเข้ามาขอร้องขอร้องจากใจน้อง จากชายชายคนนี้น้องแค่นั้นใช่ปะเอาดิ ตายหนึ่งน้อง ตายหนึ่งน้อง ตาย ตายหนึ่งน้อง โคตรตึงไอ้เหี้ยคลิปนี้โคตรเจ็บคอเลยมาดิตายหนึ่งตายหนึ่งคลิปนี้กูเจ็บคอจริงไอ้เหี้ยคนดูถ้าถ้าอีกยี่สิบนาทีพี่ไม่อยากทำต่อแล้วน้องนะพี่เหนื่อยละมาดิมาดิมาดิตายนะอีชิกูตายนะวัดสุดนะ โอ้ยไปไหนวะ พี่ยังไหวพี่ยังไปต่อพี่พูดเท่านั้น ตายตายหนึ่งน้องตายหนึ่ง ตายหนึ่งน้อง มาดิโอมมาดิโอมมาดิโอมเปิดโผดิโอมโอมโอมดิโอมโอมดิ โอม ตายหนึ่งน้องตายหนึ่งป่าเบียร์ตาย ไอโอไอโอดิไอโอดิ ไอโอดิโอตาย โอ้ยเหี้ยคลิปนี้กูโคตรมาโคตรโคตรเนวเซโคตรออนท็อปแค่นั้นแหละมาดิ ไหนน้องน้องอยู่ไหนเอากอตายไอ้กูจะตายโอ้
แค่นี้แค่มดกัด
แม่งปิดคลิปละก็โอเคผมประมาณนี้ผมนะก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมนะก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมนะก็อย่างที่สำคัญนะผมมาเล่นเซิร์ฟว่าเยอะๆนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์ทุกโพสเลยนะครับนะหรือว่าเพจนู่นนี่นั่นให้ติดต่อนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถ้าใครตามพี่มาเดี๋ยวพี่มีของให้นะครับผมโอเคตามนี้ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย